พากย์เสียงโดย ศิวัฒนาริน และริว ครอบครัวที่แสนสุข พ่อชอบทำผิดกฎอยู่เสมอ แล้ววันนี้พ่อก็ได้ทำผิดกฎอีกครั้ง แย่งผมเล่นเกมมาเสร็จ ต่อไปจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับพ่อแม่
อ่าฮะ ผมรักคุณนะซาร่า
ฉันก็รักคุณเหมือนกันคุณสมชาย รักคุณที่สุดในโลกเลย เช้าวันต่อมา
ที่รักยังจำตอนนั้นได้หรือเปล่าที่เรามาที่ทะเลปิดปีนี่ไง
จำได้สิ ฉันรักคุณนะ คุณสมชาย สวัสดีครับ วันนี้ก็อาจจะไม่ใช่เรื่องจริง ของผม แต่อาจจะเป็นเรื่องที่แต่งขึ้นมาก็ได้นะ มันก็ไม่จริงทุกอย่างนะครับ ก็ เอาเพื่อความสนุกและความเพลิดเพลิน มีอะไรก็คอมเมนต์ได้ที่ใต้คลิปนะครับ